เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 11 ถึง 20 ตุลาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp อยู่ใต้ description box นะคะ สำหรับ part คนโสดนะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ ความรักเป็นไง คนโสดธาตุไฟ Chariot สามไม้เท้า ไนท์ดาบ สามดาบ แล้วก็ไนท์ไม้ เรื่องความรัก มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ จากการเดินทาง การท่องเที่ยว การเดินทาง ชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็พวกอินเทอร์เน็ตออนไลน์ต่างๆ แต่เด่นมากกว่าถ้าคุณเดินทางจริง แล้วเจอกันแบบตัวเป็นๆ ค่อนข้างที่จะเด่นกว่านะคะ ส่วนถ้าคนที่ไม่ได้ไปไหนนะ ก็จะยังไม่เจอ นะคะ จะยังไม่เจอคนใหม่ แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้มีการเดินทางไปไหนเนี่ย คุณรอใครสักคนอยู่อะ คุณรออะไรสักอย่าง เกี่ยวกับใครสักคน ใครคนนั้นนะคะ ไม่ใช่คนใหม่นะ แต่รอใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ ที่คุณโฟกัสอยู่ แล้วไอ้การรอตรงนั้นบางคนจะเป็นการรอคนเก่า รอคนคุยเก่า รอสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับใครคนนั้น นะคะ แล้ว สัญญาณนั้นน่ะ หรือข่าวคราวตรงนั้นอาจจะเป็นข่าวคราวที่ ไม่ค่อยเป็นข่าวดีเท่าไหร่ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่พึงพอใจคุณ แต่สิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณ move on ได้ถ้าคุณยอมรับในสิ่งนี้ หรือยอมรับความจริงในตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณ move on ได้ ทีนี้สถานการณ์ความรักคนคนนั้นเป็นยังไง คิงไม้ โฟ ในที่นี้นะคะ ธาตุไฟ ธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ ตัวเขานะ เมษสิงห์หรือธนูนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คนคนนี้นะคะ ขอขยับกล้อง สถานการณ์ความรักของเขา ชีวิตไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตน ทำตัวโสด ชิลๆ สบายๆ มีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ตัดสินใจ คุยกับใครเป็นพิเศษ หรือยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะชอบใครเป็นพิเศษนะคะ เข้ามาก็คุย ถูกใจก็คุย ชีวิตเรื่อยๆ เปื่อยๆ นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นแบบชิลๆ ของเขานะคะ ดูไม่ได้มีอะไรมากมาย เป็นคนโสดที่มีใครในใจ นึกถึง เป็นคนที่เคยคุย เป็นคนเก่า ไม่ได้คุยกันนานมากแล้วอะ คุณรอในเรื่องของการกลับมาพูดคุยกัน ความรู้สึก ความทรงจำดีๆ ยังมีในความรู้สึกของคุณ คุณยังคิดถึงเขาอะ ถ้าพูดง่ายๆ ยังคิดถึงเขา ยังรอเขาอยู่ คิดถึงช่วงเวลาดีตรงนั้น แต่ช่วงเวลาดีตรงนั้นมันก็คือช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว เหมือนไพ่กำลังบอกว่าเก็บความทรงจำความรู้สึกดีๆไว้ก็พอนะคะ แค่นั้นก็พอ มันเป็นความทรงจำครั้งหนึ่ง แต่ในตอนเนี้ยเหมือนเขาอะสนใจคนอื่นหรือสนใจชีวิตของเขาอยู่ เรามัวแต่นอย เรามัวแต่เศร้า มันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ ไม่ได้ช่วยอะไร ทีนี้คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง สามเหรียญ ห่างกันมานานแล้ว เลิกกันมา6เดือนอัพ 3-6 เดือนขึ้นไป ยัน1ปี2ปีเลยก็ว่าได้นะ จริงๆแล้วอ่ะ เขาเคยเอาคุณไปปรึกษากับเพื่อนๆเขาด้วยนะคะ แต่ก็เท่านั้น ปรึกษาในเรื่องของการว่าจะคุยกับคุณดีไหม จะทักมาดีหรือเปล่า แต่ก็ชั่งใจนะคะ จนได้คำตอบว่า งั้นไม่ทักแล้วกัน ไม่ติดต่อดีกว่า เพราะว่าเขาเองก็มีอีโก้ กลัวจะเสียฟอร์มนะคะ อยากคุย แต่ฟอร์มมันสำคัญกว่าไง กลัวเสียฟอร์มนะคะ โอเค ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง คุณพยายามตัดใจนะ แต่หลายๆครั้งที่พยายามตัดใจมันก็มีจุดโมเมนต์ที่ทำให้คิดถึงอะ ที่ทำให้คุณคิดถึงแล้วก็นึกถึงเขานะคะ คุณยังเชื่อลึกๆลึกๆว่าน่าจะได้มีการคุยกันได้ หรือเริ่มต้นอะไรสักอย่างกันได้ คุณยังมีความเชื่อความรู้สึกตรงนั้นในบางคนนะ มันไม่ได้คลิปของใครคนใดคนหนึ่ง คนนึงอาจจะบอกว่า เอ้ย ก็ไม่ ก็ไม่ได้รอแล้วอะก็ move on นั่นก็ไม่ใช่คลิปของคุณนั่นเองนะคะเนาะ ไม่ใช่คลิปของคุณนั่นเองนะแค่นั้นเลย ไปต่อค่ะที่บทสรุปแล้วก็ไพ่แนะนำ จริงๆแล้วระหว่างคุณกับเขามันมีเหมือนพันธสัญญาไม่ใช่สิไม่ใช่พันธสัญญาแต่พันธนาการบางอย่างที่ยังดึงคุณให้ยังคิดถึงเขาหรือนึกถึงเขา คุณสามารถตัดพันธนาการนั้นได้นะคะ อยู่ที่ตัวคุณจะยอมรับได้ยังยอมรับความเป็นจริงได้หรือยังบางทีอ่ะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรอก แต่มันเกิดขึ้นจาก ความรู้สึกข้างในเรา ที่ยังรู้สึก ว่าทุกอย่างมันยังผูกพันกันอยู่ เท่านั้นเองนะคะความสุข อยู่แล้วในวันนี้พรุ่งนี้อยู่ที่คุณจะเลือกมองไหมอยู่ที่คุณที่จะเลือก เดินในเส้นทางใหม่ๆหรือเปล่านะคะ Water Sign ธาตุน้ำ คือ ในช่วงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ที่ไม่เปิดเผยออกมาหรือมีคนในความลับคุณอาจจะเคยไปเป็นคนในความลับเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเขาอาจจะมีคนในความลับ โดยที่เราไม่รู้แล้วเรามารู้ในตอนที่เลิกกันไปแล้วหรือใดๆนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันคือการแบบยุติแล้วอะค่ะมันคือการตัดจบอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้วฉะนั้นโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ ในที่นี้ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะยังไม่เกิดขึ้นลองเลือกเส้นทางที่จะทำให้คุณมีความสุขได้เลยในวันนี้ไหม เลือกตัวเองก่อนนะคะโอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่สลับกันได้ ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ มาดูกันที่สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ10 เหรียญ ไนท์ไม้ 9 ดาบ ควีนไม้แล้วก็ The Chariot รู้สึกว่าช่วงนี้ นะคะ หน้าไพ่ ชาวต่างชาติดีลกับชาวต่างชาติแล้วก็ชาวธนูนะคะไทยธาตุไฟเนี่ยธนูค่อนข้างเด่น ค่อนข้างเด่นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจริงๆมาแบบคึกคักเลยแหละ ต้นไตรมาสนะ11 ถึง 13 ประมาณนี้ 13 14 ค่อนข้างคึกคัก คึกคัก enjoy อุ๊ย happy นะคะคุยอะไรกันคือเข้ากันได้มีความสุขค่อนข้างที่จะมีความสุข happy เจอกันก็ enjoy ม่วนๆนะคะ แต่พอกลางไตรมาสปุ๊บ เหมือนมีเรื่องราว accident อะไรเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันแปลกๆ หรือตัวเขาอาจจะต้องมีการเดินทางหรือห่างกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ เอางี้แล้วกัน เปิดเลยแล้วกัน อะไรอะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ บุคคลที่3 คนใกล้ตัวเขา เขาอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อน มีรูปที่มีเพศตรงข้าม อะไรอย่างเงี้ย อยู่ในเฟรม อยู่ในรูปนะคะ หรือมีคนมากดไลค์ หรือมีคนหน้าแปลกๆ มาคอมเมนต์อะไรแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าเกิดความหึงหวงเกิดขึ้น เกี่ยวกับ โอเค มาต่อนะคะ ทีนี้ฝั่งคนคุยล่ะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง เกต High Priestess 8ไม้เท้า คนนี้ สถานการณ์ความรักของเขา จึงจิต วุ่นวายนะ น่าจะคุยหลายคนอยู่ มีเกณฑ์การยุติตัดจบกับตัวเลือกหนึ่งที่เขามีนะคะ แต่ยังมีอีกตัวเลือกหนึ่งคืออาจจะมีคุณคุยกับคุณด้วย แล้วก็มีคุยอีก เผื่อเลือกเผื่ออะไรก็ว่าไปนะคะ มีคุยเข้ามาอยู่ในจุดที่ตื่นเต้นแล้วบอกเลยว่า ถ้าคุณมีการถามเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่บอก เขาไม่พูดความจริงแน่นอนนะคะ ไม่พูดความจริง เผลอๆอาจจะมีท่าทีหรือคำพูดที่แสดงออกในเชิงไม่พอใจเราเกิดขึ้นนะคะ เซ็งแล้วก็มีโอกาสที่อาจจะแบบเฟดหายไปในช่วงของปลายไตรมาส แต่อาจจะไม่ได้เฟดหายไปเลยนะ เหมือนแบบว่า ทิ้งระยะละกัน ทิ้งระยะห่างไป อาจจะทิ้งระยะห่างออกไป ทำเป็นงอนนะคะ ทำเป็นงอน ทำเป็นน้อยว่าทำไมคุณถึงมานู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย บวกกับว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ชัดเจนเป็นแฟน ฉะนั้นเขารู้สึกว่าไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่นะคะ มาจุกจิกมาถามมาควบคุมมากำหนดกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่โอเค แต่อยู่ที่เราอะ เราโอเคหรือเปล่าที่จะดีลกับคนแนวนี้นะคะ ถ้าโอเคก็ไปต่อ แต่ถ้าเราไม่โอเคก็ move on เท่านั้นเลยนะคะ พูดเหมือนง่ายนะ แต่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอะ ช่วงนี้คือความรักทางไกลต่างชาติเด่นมาก แล้วทั้งสองคนยังไม่ได้แสดงความเป็นตัวเองออกมา หรือพูดง่ายๆว่าทั้งสองคน หรือคุณหรือเขาก็ได้นะ ยังไม่แสดงเผยธาตุแท้นิสัยตัวเองจริงๆออกมา จากที่เห็นอยู่เนี่ย มันก็เป็นด้านหนึ่งนะคะ ยังไม่ใช่ตัวจริงของกันและกัน แล้วในความสัมพันธ์มันมีในลักษณะของการคุยซ้อน คุยหลายคน หรือเป็นลักษณะของความสัมพันธ์เชิงซับซ้อนที่มีตัวเลือกอะ ที่มีตัวเลือกนะคะ มี choice มี choice มีตัวเลือก โอเค <coughs> ความคิดนะคะ ความคิดความรู้สึก ความคิดความ อุ๊ย ทำไมมันเลื่อน โอเค ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เดทเลยเหรอ 1ถ้วย 5เหรียญ Temperance เปลี่ยนใจง่ายเหลือเกิน เขาน่าจะเป็นอะไรที่แบบเบื่อแล้ว อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกดีไหม ความรู้สึกมันน้อยลง มีไหม ยังมี แต่มันน้อยลงมากๆ ไม่เหมือนเดิม เพราะเขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป คุณเยอะ คุณเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ คุณมีความแบบนู่นนั่นนี่กับเขา อะไรอย่างเงี้ย จริงไม่จริงไม่รู้ นี่คือความรู้สึกที่เขารู้สึกว่ามันมีความเยอะ จุกจิก เอย นู่นนั่นนี่กับเขาเยอะเกินไป เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย ไม่โอเค เขาไม่ชอบอะไรที่ต้องพยายามเยอะ เหมือนกับว่าเขาต้องการคนที่พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเข้าใจรับได้ในทุกอย่าง ไม่ถกไม่เถียง ไม่เยอะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนจะพอใจละกันนะ ในจุดนี้ ส่วนตัวคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ 1ดาบ Empress The Fool 3ไม้เท้า 3ดาบ คุณไม่อยากเป็นตัวเลือกนะ คุณไม่อยากเป็นตัวเลือก ถ้าชัดเจนเลยว่าฉันเป็นตัวเลือก หรือเขามองว่าคุณเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ย คุณไม่อยู่ คุณก็ไปก็ได้ คุณไม่อยู่ก็ได้ ต่อให้แบบ อุ๊ย ความสัมพันธ์มันเหมือนจะดีมากๆ แต่สุดท้ายแล้วไอ้ความว่าดีมากๆนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่ เท่ากับว่าคุณรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่จริง มันไม่จริง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แนว มันไม่ใช่ทางของคุณ คุณเลือกที่จะปล่อย เพราะคุณเองก็ไม่อยากที่จะลงไปเล่นเกมจับปลาหรืออะไรที่แบบนึกออกปะมันลื่นมืออะไรที่มันต้องไปไขว่คว้ามากจนเกินไปโดยที่สิ่งนั้นมันไม่ได้อยากจะอยู่กับเราจริงๆอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าคุณก็มีคุณค่าของคุณ คุณรู้คุณค่าของตัวเอง นะคะ มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆคุณโอเค คุณพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเรื่องที่คุณรับไม่ได้ อย่างเช่นเรื่องของการเป็นตัวเลือกอย่างชัดเจน คุณก็เลือกที่จะไม่อยู่นั่นเอง โอเค ไปต่อที่บทสรุปแล้วก็ไพ่แนะนำนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ เดทขึ้นมา3รอบ โอกาสไม่ไปต่อสูงมาก ไม่ไปต่อเพราะว่า มีบางอย่าง ที่เป็นในลักษณะของตัวเลือก ถ้าพูดง่ายๆเลยคือเขามีตัวเลือก ถ้าไพ่ไม่สลับนะ เขามีตัวเลือก แล้วเขาแปลว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่ของคุณแล้ว เพราะสิ่งที่คุณ manifest เนี่ย บางคนหลายๆคนอยู่ในจุดของการแบบว่า รักษาพลังงานนะคะ แล้วก็ manifest ต่างๆ แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งเนี้ย คนเนี้ยคงไม่ใช่แล้วแหละ ก็ต้อง move on ต่อไป move on complete ตัดจบ complete ending ตัดจบแบบแท้ true นะคะ เพื่อความสุขที่ดีกว่า เพื่อสิ่งที่ดีกว่า คุณจะไม่ยอมเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ตรง ตาม standard จริงๆที่คุณต้องการ Self love คุณรักตัวเองมาก คุณรักตัวเองมากพอที่จะ รู้ เท่าทันว่าอะไรที่มันใช่ อะไรที่มันไม่ใช่ แล้วคุณก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉะนั้น ไม่มีทางที่คุณจะต้องมาแบบนึกออกปะ เสียเวลาเสียจริตกับคนที่มันไม่จึ้งอะ confuse เขา หมด เขาเรียกอะไรหมดเลย มัน ความรู้สึกอะไรเงี้ย ความชอบเนี่ยมันน้อยลงไป มันน้อยลงไป แต่ก็ไม่เป็นไร น้อยลงไปแล้วยังไง เขาก็เป็นแค่ trash นะคะ หน้าไพ่ขึ้นแล้วว่าขยะชิ้นหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ความทรงจำที่ไม่ดี ความรู้สึกที่ไม่ดี มันยังเพิ่งเริ่มต้น ยังไม่ได้ commitment ยังไม่ได้อะไรมากมาย ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็โยนทิ้งไป แล้วก็ move on เดินหน้าต่อ ไพ่พูดถึงการแบบโยนทิ้ง แล้วกันการเดินหน้าต่อไป เด่นมากๆสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณ 1เหรียญ มาเลย 10 เหรียญ โอเค Hangman 5 ดาบ แล้วก็ 10 ถ้วย โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างดีนะคะ โดยรวมค่อนข้างดีค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณน่าจะมีการชวนนะคะ ชักชวนกันไปเจอครอบครัวนะคะ ครอบครัวเขา ครอบครัวคุณ หรือใช้เวลาร่วมกันก็ได้ อาจจะออกไปเดท ไปเที่ยว ใช้เวลากันมีความสุขนะคะ มีความสุข แต่ สถานการณ์อะ happy แล้วยังไงต่อ มันเหมือนแบบว่า มันมีความเบื่อเกิดขึ้น เบื่อหน่าย รู้สึกว่าข้างใน มันต่อต้านอะไรอยู่หรือเปล่า คือพยายามจะบิ้วให้สถานการณ์มันดีนะ แต่บรรยากาศภายในอะ มันสัมผัสได้อะคุณรู้สึกได้ถึงความเหินห่าง อยู่ใกล้กันกินข้าวด้วยกัน พยายามสร้างบรรยากาศที่ดี แต่ในตาของอีกฝ่ายหรือแม้แต่ในตาของคุณเอง มันมีความหมดอารมณ์ หมดฟีลเบื่อเกิดขึ้น แต่ในที่นี้ก็มีความพยายามอยู่นะ พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์กลับมารักกัน ให้ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้อาจจะมีประเด็นอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่รู้ แต่ 10 วันนี้รู้สึกว่ามันมีความอยากจะทำอะไรดีๆให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์น่ะ บรรยากาศดีอะไรดีหมดเลย แต่ inner ข้างในอะ มัน fade ลงไปเยอะมากนะคะ มัน fade มันเซ็ง มันเบื่อ พยายามมองเห็นข้อดี พยายามเห็นความพยายามนะ แต่มันก็ มีความเบื่อ มันมีความเหมือนหมด อะไรสักอย่างหนึ่งข้างในนะ ข้างในในใจลึกๆ ที่ขอดูฝั่งเขานะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไง คิงไม้ 6 ดาบ Hermit 9 ถ้วย แล้วก็ 4 ถ้วย ถ้าไพ่ไม่สลับนะ มองในจุดของคำว่าถ้าไพ่ไม่สลับ มองว่าคนที่พยายามจัดแจงนะคะ บิวสถานการณ์ให้มันดีนะคะ ชวนไปกินข้าวหรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันดีเนี่ย มองว่าเป็นฝั่งคุณ ส่วนคนที่เหมือนหมดอะไรตายอยากหรือเหมือนแบบในตามัน เบื่อมันเซ็งอ่ะ น่าจะเกิดจากฝั่งเขา ถ้าไพ่ไม่สลับเน้นขีดเส้นใต้ ถ้าไพ่ไม่สลับ นะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งเขามันมีความ ใกล้กันแต่ห่างไกลอ่ะนึกออกไหม ใกล้กันนะ ตัวมันใกล้กันนะ แต่ไม่รู้ทำไม รู้สึกเหมือนห่างไกล บอกไม่ถูก ของเขา มันรู้สึกเหมือนห่างไกลอ่ะ จะว่าหมดรักมันก็ไม่ได้หมดขนาดนั้น เหมือนเขารู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวอ่ะ มันอยู่ใกล้กันแต่เหมือนอยู่คนเดียว มันมีช่องว่างตรงกลาง มันมีช่องว่างตรงกลาง เกิดขึ้น นะคะ เกิดขึ้น มองเห็นกันนะ แต่ไม่รู้สึกถึงกันขนาดนั้นนะ เห็นบรรยากาศดีๆ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะ แต่ทำไมรู้สึกเหมือนแบบ สถานการณ์มันรู้สึกเหมือนแบบว่า เหมือนต่างคน โอเค อาจจะทำกิจกรรมด้วยกัน แต่คือ enjoy ส่วนตัวน่ะ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ นะคะ นี่เรามาดูต่อ ช่องว่างตรงกลางมากๆ คนมีคู่ นี่เห็นไหม อยู่ด้วยกันนะ แต่ต่างคนต่างทำอะไรก็ไม่รู้ของตัวเอง พยายามบิ้วสถานการณ์ให้มันดีนะคะ แต่ต่างคนต่าง สุดท้ายก็ต่างคนต่างแบบอยู่ใน จุดที่ตัวเองโฟกัสอะมากกว่าที่จะมาโฟกัสซึ่งกันและกัน นะคะ รู้สึกใกล้กันนะ แต่อีกคนนึงสนใจอย่างอื่น อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องแบบ บุคคลที่3ก็ได้นะ เขาอาจจะสนใจการคุยงานกับเพื่อน เล่นเกม ฟังเพลง ดูซีรีส์แนวตั้งจีนอะไรเงี้ย แล้วก็หน่อย ก็ได้นะคะ เหมือนเรากำลังนึกถึง แต่อีกคนนึงไม่สื่อถึง บางคนบางคู่เป็นปัญหาในเรื่องของบุคคลที่3ก็ได้ แต่เราไม่เมนชั่น เราแค่ยกตัวอย่างว่ามันมีโอกาส แต่เราจะไม่เมนชั่นนะ ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ห้าไม้เท้า ทะเลาะกันบ่อยไหม หน้าไพ่มันแบบว่า รู้สึกว่ามันมีการทะเลาะและไม่เข้าใจกันบ่อย เขานึกถึงแต่ภาพนั้นน่ะ ภาพที่คุณเคย หัวร้อน มีการทะเลาะกัน มีการพูดคำพูดอะไรบางอย่างต่อกันแรงๆใดๆก็แล้วแต่ ภาพเหล่านั้นมันยังติดตาติดใจเขาอยู่ แล้วเขาก็รู้สึกไม่โอเค เขาพยายามบิวให้ปล่อยวางเรื่องนั้นแล้วนะ พยายามปล่อยวาง พยายามมองคุณใหม่ พยายามมองคุณในด้านที่ดีกว่านี้ แต่ มันก็ยากมากสำหรับเขา มันติดตาน่ะ เพราะเหมือนกับว่าทะเลาะกันทุกที ทะเลาะกันครั้งหน้าก็ต้องเกิดแบบนี้ขึ้นแน่ๆเลย แพชชั่นมันเลยลดลง ช่องว่างมันเลยเพิ่มขึ้น นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา Hermit คุณก็รู้สึกได้ถึงความเงียบอะ ความเงียบงันนะคะ ความนิ่ง ความเงียบ ไม่มีการทะเลาะกันนะ ในเฟสนี้ 10 วันนี้ หน้าไพ่ไม่ได้มีการทะเลาะอะไรกัน นะคะ แต่แค่มีความรู้สึกว่ามันมีช่องว่างตรงกลางของความดูเบื่อหน่าย ของความเซ็งเกิดขึ้น คุณพยายามเข้าหา คุณพยายามพูดคุยจนคุณ บางคนอาจจะแบบ เอ้ย มีความยั่วเบาๆ มีความยั่วก็แล้ว อะไรก็แล้ว เขาก็ไม่ค่อยจะสนใจคุณมันเกิดอะไรขึ้น แอบคิดด้วยซ้ำว่าเขาคุยกับคนอื่นหรือมีบุคคลที่3อยู่อีกหรอ หรือมีใหม่เข้ามาหรืออะไรยังไง แต่คุณก็เหนื่อยแล้วที่จะไปวิ่งตาม คุณพยายามทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย นี่คือหน้าไพ่ นะคะ สุดท้ายนะคะ บทสรุป และไพ่แนะนำ บทสรุปและไพ่แนะนำ ประเด็นเลยก็คือการเลือกที่จะพูด เลือกคำพูด แบบไหน เลือกคำพูดแบบไหนมาคุยกัน ความรักยังอยู่ไหมยังอยู่ค่ะ แต่มันถูกซ่อนเอาไว้ด้วยคำว่าความกังวล บวกกับว่า อันไหนที่ไม่พอใจ ถ้าพูดออกไปทะเลาะกันอีกแล้วทะเลาะกันทีนึงก็โอ้โหหัวร้อนรุนแรงมาก มันเหนื่อยอะที่จะพูด มันเหนื่อยเวลาไม่พอใจอะไรหรือไม่โอเค หรือแม้แต่โอเคในบางอย่างก็ยังต้องระวังในการที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปอะ มันมีความตึงกันเกินไปนะคะ บางทีอาจจะลองยืดหยุ่น ไม่ใช่แค่การจัดแจงบรรยากาศให้ดี เท่านั้นนะ จากหน้าไพ่มองว่า วิธีการทำให้อีกคนหนึ่งสบายใจ ที่จะเปิดใจที่จะพูดคุยกับเรามันก็เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่ตัวคุณนะ ฝั่งเขาก็เหมือนกันนะ เพราะว่าไพ่มันสลับกันได้ ระหว่างคุณกับเขา Around fall ฤดูใบไม้ร่วง ประเทศไทยไม่มีฤดูใบไม้ร่วง อาจจะเป็นช่วงหน้าร้อนเราเนาะ ช่วงหน้าร้อนเรา บางคนมันเป็นปัญหายืดเยื้อมาตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนเราอะ มีนาเมษาอะไรเงี้ย โอเค ยังไงความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังบิวกันได้นะ ก็ยังสามารถที่จะแบบสร้างใหม่ได้ สามารถที่จะรักษาได้นะคะ แต่การรักษาก็อย่างที่บอกก็ค่อยๆประคอง ค่อยๆปรับกันไปนะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าไพ่สลับ คุณเองก็อาจจะต้อง เหมือนเขาเรียกอะไรอะ ทำความเข้าใจอะ ทั้งสองคนแหละ ต้องทำความเข้าใจนะคะ คือในที่นี้มันมีความรุนแรงบางอย่างเกิดขึ้นมาก่อน รุนแรงทางการกระทำก็ได้นะ ตบตีอะไรก็แล้วแต่ หรือรุนแรงทางคำพูด ทางการแสดงอารมณ์ มันก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนแบบ มันติดค้างอะ มันติดจริงๆนะ มันเป็นอะไรบางอย่างในใจจริงๆอะ นะคะ เลยทำให้ต้องใช้เวลาแล้วก็การพยายาม พอสมควรในการ rebuild ความสัมพันธ์เนาะ โอเค part ของคนมีคู่ คลิปธาตุไฟก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ